สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับละเอียดถังเกียร์ ชิมาโน่ 6 เกียร์ ปัญหาที่พบบ่อยเวลาเราซื้อจักรยานใหม่ไป เสียงเกียร์จุดนี้จะดังแต๊ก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 เวลาเราปั่นไป เปลี่ยนเกียร์นะครับ จะดังลักษณะนี้ ลักษณะอย่างนี้ครับ วิธีแก้เบื้องต้นนะครับ สับเกียร์ลงมาให้สุดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นปรับละเอียด เนื่องจากไอ้เกียร์พวกนี้เขาตั้งมาจากโรงงานแล้ว เราแค่มาปรับละเอียดอีกนิดนึง หรือว่าเหตุการณ์ที่จะใช้ก็คือสายพวกนี้หย่อน พอเกิดเสียงดังเราก็ค่อยมาปรับ ลองดูนะครับ แล้วลองทำตามไปนะครับ อย่างเกียร์นี้เราไม่ดังนะฮะ เราก็สับเกียร์ขึ้นไปอีกเกียร์ ถ้าเกียร์ไหนดัง เราก็หมุนตรงนี้ครับ หมุนละเอียด นี่ถ้าหลวมไปมันจะดัง เห็นไหมครับ มันจะดังแต๊ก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  เราก็หมุน เอามือข้างขวาหมุน จานปั่นนะครับ แล้วด้านซ้ายหมุนละเอียด ก็คือหมุนค่อยๆหมุน จนกว่ามันจะเงียบ เกียร์ไหนดังหมุนเกียร์นั้นนะครับ ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วเห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับ เกียร์ไหนดังทำเกียร์นั้นนะครับ ตอนนี้เงียบแล้วครับ เห็นไหมฮะ เกียร์ไหนดังทำเกียร์นั้นเลยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ เทคนิคการปรับละเอียดเกียร์ ครับสนับสนุนโดย gtr-bike ครับ สนใจติดต่อซื้อ trinx ก็ 080-2515885 นะครับ สวัสดีครับ